นี่คือกระท่อมใจกลางป่าสนที่จองยากที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
โอ้
คนละโลกเลยอะ
สวยมากเลย
บรรยากาศเหมือนเที่ยวยุโรปแต่จริงๆอยู่แค่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านี่เองที่นี่คือสวนป่าดอยบ่อหลวงโดยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ที่มีบ้านพักสไตล์ log cabin น่ารักน่ารักและรถบ้านที่จัด setting สไตล์ glamping ท่ามกลางป่าสนสวยๆแบบนี้ที่ทำให้นักท่องเที่ยวและสายคอนเทนต์แย่งกันจองมานอนมาถ่ายคอนเทนต์กับบรรยากาศสุดโรแมนติกแบบนี้ในป่าสนซึ่งที่นี่ก็จะมีถนนสวยๆเล็กๆในป่าสนให้ได้ขับรถวนเที่ยวถ่ายรูปเท่ๆอยู่หลายมุมเลยครับแล้วทำไมที่นี่ถึงจองเข้าพักยากมากๆก็เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดจองเป็น season ในเว็บไซต์ทำให้เมื่อเปิดจองเนี่ยนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศก็จะกระหน่ำกดเข้าไปแย่งจองกันจนทำให้ที่พักในสวนป่าดอยบ่อหลวงเนี่ยเต็มตลอดทั้งปีถ้าใครอยากจะมานอนที่นี่นะครับผมแนะนำว่าให้เลือกจองเข้าพักในวันที่เป็นวันกลางสัปดาห์เหมือนกับผมที่พอจะมีบ้านว่างให้เราได้มานอนกันส่วนเรื่องอาหารที่นี่มีอาหารตามสั่งและหมูกระทะเอาไว้บริการด้วยสวนป่าดอยบ่อหลวงมีที่พักทั้งหมดเจ็ดแบบ หนึ่ง โซนเต็นท์พร้อมห้องน้ำส่วนตัว สอง ลานกางเต็นท์ที่ใช้เต็นท์ส่วนตัวของเราก็มีนะครับ สาม บ้านทรง A-frame สี่ บ้าน log cabin สองชั้น ห้า บ้านปูนเปลือย หก รถบ้านแบบที่ผมชอบนอน เจ็ด โซนที่เป็นตึกโรงแรมซึ่งที่พักทั้งหมดนี้นะครับข้างนอกเนี่ยจะถ่ายรูปสวยเลยแต่ข้างในเนี่ยก็ยังเป็นการตกแต่งที่ยังไม่ได้มีดีไซน์หรูหราเท่าไหร่แต่มีเครื่องใช้ที่จำเป็นครบครันให้กับเราถ้าใครที่มาที่นี่นะพกเก้าอี้แคมปิ้งอุปกรณ์แคมปิ้งปิกนิกมาด้วยเนี่ยรับรองว่าฟินแน่นอน